A Little Story Me วันนี้นะครับ อยากจะมาชวนคุยแล้วก็แชร์เคล็ดลับของการแต่งตัว Mix and Match ยังไงให้มีสไตล์ในแบบของคุณนะครับ ใครจะมีเสื้อผ้าน้อยหรือมีเสื้อผ้าเยอะไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องซื้อเสื้อผ้าใหม่ ขอแค่รู้วิธีหรือ ห้า สิ่งนี้นะครับ ก็สามารถเอาไปแต่งตัวแล้วก็ Mix Match ได้ง่ายแล้วก็สนุกขึ้นด้วยนะครับสำหรับใครที่เบื่อการแต่งตัวที่ยุ่งยากหรือว่าอยากมีสไตล์ที่เรียบง่ายแต่ว่าดูดีนะครับ คลิปนี้มีคำตอบให้คุณนะครับ อย่างน้อยก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ไปดูกันเลยครับว่า ห้า สิ่งนี้มีอะไรบ้าง แล้วก็คลิปนี้นะครับ เราขอยกให้ร้าน K-Land ร้านนำเข้าแบรนด์แฟชั่นเกาหลีเป็นสปอนเซอร์ของเรานะ จริงๆเขาขอแค่ให้มีแบบว่าสินค้าในคลิปแจ้งชื่อร้านชื่อแบรนด์ชื่อรุ่นก็พอแล้วอะไรเงี้ย แต่ว่าเราอะให้เขาเป็นสปอนเซอร์เพราะว่าเรารักเขามากนะครับ เดี๋ยวเราจะบอกว่าทำไมในคลิปนี้นะ รู้สิ่งที่หนึ่งครับ รู้จักสีพื้นฐานหรือ Basic Color นะ ก่อนที่เราจะไปรู้เรื่องอื่นๆนะครับ ขอพูดเรื่องของสีก่อนเลย เพราะว่าการแต่งตัวเนี่ยปกติมันจะมีสีมาเกี่ยวข้อง และเป็นส่วนสำคัญมากๆนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราเข้าใจเรื่องสีแล้วเนี่ย เราจะแต่งตัวได้ง่ายขึ้นมากๆ ไม่ว่าจะหยิบสีอะไรแมทสีอะไรเนี่ย มันจะ make sense ไปหมดนึกออกปะ คือสีพื้นฐานอย่าง Basic Color ขาวดำเบจอะไรเงี้ย เป็นกุญแจสำคัญในการสร้างลุคอื่นๆ เพราะว่าเป็นสีที่ง่ายคลาสสิก แล้วก็เข้ากับทุกสีทุกสไตล์ได้ โดยเฉพาะสไตล์ minimal แบบเราเนาะ ทำให้การสร้างลุคต่างๆเนี่ยมันดูดีได้ง่ายโดยที่ไม่ต้องคิดเยอะนะครับ ลองนึกลุคแบบดำล้วนขาวล้วนเบจล้วนเทาล้วนก็ได้ มันจะเป็นประมาณนั้นนะ ทีนี้จะมีคำถามว่าเราจะเลือกสีพื้นฐานยังไงให้มันเข้ากับเรา นอกจากการเลือกสีเดียวๆแบบสีดำสีเทาสีขาวสีเบจอะไรเงี้ย วิธีการง่ายที่สุดคือการสังเกตสีผิวครับว่าเราเป็นโทนสีผิวประมาณไหน ซึ่งปกติสีผิวคนเรามันจะแบ่งออกเป็นโทนขาว คือผิวขาวก็จะเหมาะกับเสื้อผ้าที่เป็นสีเย็น ไม่ว่าจะเป็นสีฟ้า สีม่วง สีเขียวอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นคนที่มีผิวเข้มอย่างเราอ่ะเป็นผิวเข้ม เราก็จะเหมาะกับเสื้อผ้าที่เป็นโทนอุ่น ก็คือสีส้ม สีเหลือง สีน้ำตาล อะไรทำนองนี้นะครับ จำง่ายๆก็ได้ว่าขาวเย็นเข้มอุ่นนะครับ รู้สิ่งที่สองครับ คือรู้โทนสี เรารู้สีพื้นฐานที่มีดำขาวเบจเทาอะไรเงี้ย ต่อมาคือการเลือกโทนสีครับ โทนสีเนี่ยจะช่วยให้เราสร้างลุคที่มันดูลงตัวแล้วก็มีสไตล์มากขึ้นเนาะ โดยเราต้องรู้สิ่งแรกของโทนสีก่อนก็คือวงล้อสีหรือว่า color wheel นะครับ ถ้าเกิดใครนึกไม่ออกเดี๋ยวผมแปะภาพให้นะครับ วงล้อสีเนี่ยมันจะแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ของสีต่างๆนะว่าสีไหนเข้ากันสีไหนตัดกัน ถ้าดูจากวงล้อจะเห็นว่าสีที่อยู่ติดกันเนี่ยอย่างสีฟ้ากับสีเขียวมันจะให้ความรู้สึกที่กลมกลืนมากกว่าสีฟ้ากับสีแดงถูกไหมในขณะเดียวกันนะครับสีที่ตรงข้ามอย่างสีแดงสีเขียวเนี่ยมันก็จะให้ความรู้สึกที่ตัดกัน คอนทราสต์มากแต่ว่าโดดเด่น เอาง่ายๆลองนึกถึงหนังเรื่องแยมยโสธรก็ได้ครับ เพราะว่าในเรื่องส่วนใหญ่เขาก็จะแต่งตัวเสื้อผ้าสีสันจัดๆฉูดฉาดมากๆ แล้วก็ตัดกันแรงๆใช่ไหม แต่ว่าข้อดีของมันก็คือว่ามันให้ความสดใสมากๆอ่ะ ก็จะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการความสดใสนะครับ หรือแบบมีบุคลิกที่สดใสและอยากแสดงออกแบบนั้นเนาะ ต่อมาคือเรื่องของโทนสีครับ ซึ่งเราขอแบ่งออกเป็น สาม โทน อุ่นนะครับ เย็นแล้วก็ earth tone อันนี้เป็นแบบมาใหม่ ขอพูดถึง สอง โทนสีแรกก่อนนะครับ ก็คือโทนอุ่นกับโทนเย็น เพื่อความเข้าใจแล้วก็การเห็นภาพของการแต่งกายนะครับ เดี๋ยวจะขอยกยูนิฟอร์มสายการบินละกัน และให้คุณผู้ฟังหรือว่าคุณผู้ชมอ่ะดูว่าลุคแบบนี้ยูนิฟอร์มแบบนี้มันให้ความรู้สึกอะไรกับเรานะครับ อย่างโทนอุ่นก็จะมีสีแดง สีส้ม สีเหลือง อันนี้ให้ความอบอุ่นตามชื่อนะครับ มีความสดใส มีสีสันที่เป็นชีวิตชีวานะในขณะที่โทนสีเย็นเนี่ยอย่างสีฟ้า สีเขียว สีม่วงนะครับ มันก็จะให้ความรู้สึกที่สงบเย็นตาแล้วก็สง่างาม ถ้าใครยังงงๆอยู่นะครับ ลองหลับตานึกดูก็ได้ว่าพอเราพูดถึงสีแดงแล้วอ่ะเราเรารู้สึกยังไง เรารู้สึกเย็นหรือรู้สึกร้อนนะ คือปกติแล้วจิตวิทยามันควรจะต้องเป็นลักษณะของร้อนนะครับ อ่ะและโทนสีใหม่ก็คือโทนสี earth tone นะครับ เป็นสีที่ได้รับความนิยมมาก โดยเฉพาะในสไตล์ของ minimal นะ เพราะว่าเป็นโทนสีที่ให้ความรู้สึกเป็นธรรมชาติ สบายตา แล้วก็เข้ากันได้ง่ายกับทุกๆสไตล์นะครับ โดยโทนสี earth tone ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีที่ได้รับแรงบันดาลใจจากธรรมชาติอย่างที่เราบอกไป ก็จะมีใบไม้เปลือกไม้เป็นสีดินอะไรเงี้ย เราก็เลยเรียกว่าสี earth tone สีเหล่านี้มีสีอะไรบ้างอ่ะสีน้ำตาลจากเปลือกไม้ใช่ไหมสีเขียวขี้ม้าจากแบบเฉดสีของใบไม้สีครีมอะไรเงี้ยครับ ทีนี้ขอยกตัวอย่างลุคให้ดูสามลุคง่ายๆนะครับ ลุคที่หนึ่งถ้าเราแต่งแบบลุคโทนสีเดียวกัน หรือพูดง่ายๆว่าสีเฉดทั้งตัวนะครับ เช่นขาวล้วนดำล้วนเขียวล้วนอะไรเงี้ย มันก็จะได้ลุคที่เข้ากันได้ง่าย เรียบแต่มีอะไร เรียบแต่ตั้งใจ เออเพราะว่าการที่เราจะมีสีครบทั้งหัวจรดเท้ามันยากมากนะ คือคุณต้องตั้งใจให้มีของเหล่านั้นให้ครบให้ครบทุกอย่างในทุกๆชิ้นที่เป็นสีเดียวเนาะ หรือลุคที่หนึ่งสามารถเป็นการไล่เฉดอย่างขาวเทาครีมน้ำตาลก็ได้นะ ถือเป็นสีใกล้เคียงนะครับ ลุคที่สองคือลุคสีตัดกันไปเลยนะครับ ใครที่อยากได้ลุคโดดเด่นลุคแบบฉูดฉาดอะไรเงี้ย ให้คนมองเงี้ยลุคนี้เลยเหมาะ เหลืองน้ำเงิน ชมพูเขียว เหลืองฟ้า ส้มเขียวอะไรเงี้ยได้หมด ส่วนลุคที่สามคือลุคสี earth tone นะครับ เป็นลุคที่อยากได้แบบธรรมชาติ ก็จะเป็นเสื้อสีครีม กางเกงสีน้ำตาล รองเท้าสีน้ำตาล หรือว่าจะแบบมีความเหยาะเขียวลงไปในตัวถุงเท้า เหยาะเขียวที่กระเป๋าอะไรเงี้ย ก็ได้เหมือนกันเนาะ หรือพูดอีกอย่างว่าสี earth tone อ่ะจะหนักไปทางน้ำตาลกับเขียวนะครับ แต่ว่าจะเป็นเขียวอ่อนเขียวเข้ม น้ำตาลอ่อนน้ำตาลเข้มอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง และรู้สิ่งที่สามครับ รู้เรื่องของการเพิ่ม layer หรือว่า layering นะครับ การ layer เสื้อผ้าก็คือการใส่เสื้อผ้าหลายชั้นทับซ้อนกันไป คือมันก็จะให้ลุคที่มีมิติแล้วก็น่าสนใจมากขึ้น อันเนี้ยมันดีสำหรับคนที่มีเสื้อผ้าจำกัด แล้วต้องการสร้างลุคใหม่ คือเราสามารถเอาเสื้อผ้ามามาผสมกันอะแล้วสร้างลุคลุคหนึ่งได้นะครับ นอกจากจะสร้างสไตล์ได้แล้วเนี่ย ก็ยังช่วยให้คนที่ดูตัวเล็กหรือคนผอมนะครับ เป็นคนที่ดูตัวใหญ่ได้ หรือคนตัวใหญ่อยากซ่อนรูป อยากแบบบดบังบางส่วน อยากซ่อนต้นแขนอะไรเงี้ย ก็สามารถใช้เทคนิคนี้ได้แบบใส่เสื้อคลุมทับก็จะซ่อนแขนได้เป็นต้นนะครับสำหรับเคล็ดลับการ layer เสื้อผ้าก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนครับ คือหนึ่งนะครับเลือกเสื้อผ้าที่พอดีตัว เพราะว่าถ้าเกิดหลวมเกินไปก็จะดูโคร่งนะครับ เหมือนเสื้อผ้า สวมใส่เราแทน หรือถ้าเกิดคับเกินไปเนี่ยมันก็จะทำให้เราดูอึดอัด แล้วก็บางครั้งเห็นสัดส่วนที่เราไม่ต้องการให้มันเห็นได้นะสองคือสามารถเล่นกับ texture เสื้อผ้าได้เลยนะครับ สามารถเลือกเสื้อผ้าที่มีเนื้อผ้าแตกต่างกันได้ มันก็จะทำให้เราได้ลุคที่น่าสนใจมากขึ้น ข้อ สาม ก็คือหาจุดเด่นกลบจุดด้อยครับ เลือกเสื้อผ้าที่เน้นจุดเด่นบนร่างกายเนาะ ถ้าสมมติว่าเรามีเอวข้อใช่ไหม เราก็สามารถเลือกเสื้อแบบ crop ที่มาใส่คู่กับกางเกงเอวสูงได้ ในคนที่ขาสั้นตัวไม่สูงมากอะไรเงี้ย ก็สามารถใส่กางเกงห้าส่วนหรือกางเกงที่โชว์ส่วนขาหรือว่าโชว์น่องก็ได้นะครับ รู้ที่สี่ครับคือรู้เรื่องเครื่องประดับอ่าสิ่งนี้นะครับจะช่วยเพิ่มความโดดเด่นแล้วก็ความเป็นตัวเรามากขึ้น ใช้ได้ทั้งสาย minimal แล้วก็สายแฟชั่นทั่วไปนะครับแต่ว่าความแตกต่างของสาย minimal ก็คือว่าเขาจะเน้นดีไซน์ที่เรียบง่าย clean clean นะครับเส้นสายที่แบบสะอาดตาไม่หวือหวาไม่ได้มี detail ที่แบบโดดเด่นอะไรขนาดนั้น แต่ว่าเน้นที่ตัวคุณภาพของวัสดุเป็นพวกเงินพวกทองพวกสแตนเลสนะครับอย่างเช่นแว่นตาเรียบๆนะครับสร้อยคอเรียบๆแหวนเรียบๆอะไรเงี้ยส่วนวิธีเลือกเครื่องประดับให้เข้ากับชุดนั้นก็เหมือนกับการเอาข้ออื่นๆมาประยุกต์ใช้นะครับผมตัวเล็กใช่ไหมครับผมก็จะใช้ของที่มันไซส์เล็กแล้วก็ถ้าเกิดเราใส่เสื้อผ้าที่เป็นเสื้อผ้าเรียบๆสีพื้นสีดำสีขาวสีเทาสีเบจอะไรเงี้ยเราก็สามารถเลือกเครื่องประดับที่มีดีไซน์โดดเด่นมี detail ขึ้นมาได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราใส่เสื้อผ้าที่แบบมีสีสันลายฉูดฉาดเป็นลายวัวลายเสืออะไรเงี้ยก็ต้องเน้นเครื่องประดับที่เรียบง่ายหรือบางคนเน้นแบบว่าเต็มทุกอย่างไปเลยก็ไม่ผิดนะครับคือสุดท้ายมันใส่อะไรก็ได้แหละอยู่ที่ความมั่นใจเนาะแล้วก็อยู่ที่แบบไลฟ์สไตล์ของเราจริงๆแต่ถ้าคนที่ยังหาไลฟ์สไตล์ไม่ได้ก็ลองใช้วิธีก่อนๆหน้านี้ดูก็ได้นะครับอย่างแว่นของ Blue Elephant จากร้านเคแลนที่ผมใส่อยู่เนี่ยก็ตอบโจทย์มากปกติเราจะแต่งตัวเรียบๆใช่ไหมครับคือเราจะมีสีห้าดำขาวครีมใช่ไหมแล้วตัวเนี้ยมันเป็นเลนส้มๆมันจะไปช่วยให้ลุคที่เราแต่งอะดูไม่จืดจนเกินไปแต่ว่า feel มันก็จะมีความแฟชั่นแบบไม่ตะโกนอะนึกออกปะแล้วจริงๆกันตอนแรกอะทางร้านเคแลนนะครับจะส่งกระเป๋าตัวนี้มาให้เป็นของ Alice Martha เราสามารถนึกถึงเพื่อนที่ใช้ตัวนี้ได้แล้วเข้าเลยอะแต่ว่าเรามีกระเป๋าเยอะมากนะครับเราก็เลยขอเปลี่ยนเป็นแว่นตัว Capella Black Orange Tint ตัวนี้นะเพราะว่าเราเล็งไว้นานแล้วเราเห็นตั้งแต่เขามาออกร้านแล้วพอวันที่เขาติดต่อมาเราก็เลยบอกว่าผมขอตัวนี้ครับ แล้วตัวแทนร้านน่ารักมากก็แจ้งเปลี่ยนให้เราทันทีนะครับตอนนี้ก็เลยใส่ออกไปข้างนอกทุกวันย้ำว่าทุกวันเมื่อวานก็ใส่วันก่อนก็ใส่นะครับส่วนใครอยากรู้ว่าเคแลนมีแบรนด์อะไรบ้างนะครับสามารถเข้าไปส่องร้านใน Shopee ก็ได้จะได้เห็นรีวิวของแต่ละชิ้นนะว่ามีคนพูดถึงยังไงใส่แล้วสวยไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบรนด์ในร้านเขาก็จะมี Blue Elephant อย่างตัวแว่นเราที่เราใส่เนาะแล้วก็มีของ เอ อี เอ อี นะครับมี Boy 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 มี Alice Marta มี Lamalai แล้วก็มีแบรนด์อื่นๆสินค้าเยอะมากกว่าห้าร้อยรายการนี่ขนาดว่าเราไม่ซื้อเรายังอยากได้อย่างตัวนี้นะครับก็ชอบเป็นกระเป๋าของ Alice Marta ก็คิดว่าถ้าเกิดมีสปอนเซอร์ข้างหน้าเราก็น่าจะหยิบชิ้นนี้มา <laughs> อยู่ที่คนดูแล้วแหละว่าจะช่วยให้เรามีกระเป๋าใบนี้ไหมนะครับแต่ถ้าใครซื้อก่อนก็ส่งรูปมาอวดกันได้นะอยากเห็นมากๆ แล้วก็มาถึงสิ่งที่ห้าครับ สิ่งสุดท้ายนั่นก็คือรองเท้ากับกระเป๋า เป็นสองอย่างที่เราเชื่อว่าทุกคนต้องมีเนาะ ไม่มากก็น้อยอะไรเงี้ย อย่างเรามีรองเท้าสามคู่ มีกระเป๋าหลายใบมาก เราว่าน่าจะห้าใบอย่างน้อยนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันไม่ได้ช่วยแค่ให้เราเดินทางสะดวกใส่สบาย แต่ว่ามันก็ยังเป็นอีก item หนึ่งที่ช่วยส่งเสริมบุคลิกแล้วก็ส่งเสริมลุคเราได้ด้วยนะ ทีนี้เคล็ดลับในการเลือกรองเท้ากับกระเป๋าให้เข้ากับชุดที่เราใส่นะ สามารถไปฟังข้อหนึ่งถึงข้อสี่อีกรอบหนึ่งได้ แล้วเอามาประยุกต์กับข้อห้าครับ แต่ผมจะสรุปให้เป็นสามข้อแล้วกัน ข้อที่หนึ่งก็คือเราสามารถเลือกกระเป๋าหรือรองเท้าที่ match กับสีเสื้อผ้าได้เลย ถ้าเกิดว่าเราใส่สีชุด earth tone ใช่ไหมครับ เราก็เลือกสีน้ำตาล กระเป๋าสีเขียว รองเท้าสีเขียวก็ได้ หรือจะเป็นรองเท้าน้ำตาล กระเป๋าน้ำตาลก็ได้เนาะ แต่ถ้าเกิดว่าข้อสองใครอยากให้อะไรเด่นขึ้นมา ก็ให้ที่เหลือเรียบง่ายไป เช่น ชุดขาว เราก็ให้กระเป๋าที่มี texture หรือมีสีสันที่ตัดกัน มันก็จะมีความเด่นขึ้นมานะครับ แต่ถ้าข้อสามนึกอะไรไม่ออกจริงๆ ให้ดูว่าสีรองเท้า สีกระเป๋า match กับสีอะไรในตัวบ้าง สีผม match ไหม สีผิว match ไหม สีเครื่องประดับเงินทอง match ไหมนะครับ หาคู่สีให้มันเจอ แล้วลุคนั้นมันก็จะไม่หลุดนะ แต่ปกติแล้วรองเท้ามันก็จะมีสีอะไรอะ สีขาว สีดำ สีน้ำตาล ซึ่งมันเข้าแทบจะกับทุกลุคเลยเนาะ แต่ว่าแค่บุคลิกของรองเท้าแต่ละแบบมันก็จะให้ feel ต่างกัน อย่างรองเท้าผ้าใบมันก็จะใส่บ่อยหน่อยเนาะ ได้กับใช้คำว่าอะไรดี ได้กับโอกาสส่วนใหญ่ละกัน รองเท้าหนังเนี่ยก็จะให้ความเป็นทางการ แล้วก็มีสไตล์ที่ดูแต่งตัวขึ้นมาหน่อยนะครับ ส่วนรองเท้าสานหรือรองเท้าที่เป็นรัดส้นมันก็จะเป็นลุคที่สบายสบายที่สุดเป็นต้น วันนี้เราได้คุยเรื่องของ ห้า สิ่งสำคัญที่สามารถเอาไปปรับใช้ในการแต่งตัวแล้วนะครับ เพื่อเป็นสไตล์ของคุณเนาะ ใครจำตรงไหนไม่ได้ก็กลับไปฟังได้ตลอดนะครับ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือการลองผิดลองถูกเป็นสิ่งที่อยากให้ทำมากๆนะ ลองไปเลยครับ เพราะว่าบางครั้งอ่ะการที่เราเอาเคล็ดลับมาต่างๆนานาแล้วเราไม่ได้เอามาปรับใช้อ่ะ สุดท้ายมันก็ไม่เข้าหัวอยู่ดี ถ้าเกิดเราไม่ได้ลองเนาะ เราก็เลยอยากจะบอกว่าประสบการณ์อ่ะสำคัญที่สุด เพราะว่ามันจะเป็นตัวที่บอกเราได้ว่าอะไรเข้าไม่เข้านะครับ รวมถึงความรู้สึกของเราตอนที่เราได้ลองด้วย อ่ะ มาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งครับว่า ห้า สิ่งนี้มีอะไรบ้างเนาะ สิ่งที่หนึ่งครับคือสีพื้นฐานนะครับ อย่างสีขาวสีดำสีเบจเป็นสีที่สามารถสร้างลุคได้ ถ้าอยากแบบว่าอยากเริ่มต้นการแต่งลุคใหม่ก็อาจจะเริ่มจากสีเหล่านี้ก่อนก็ได้นะครับ สิ่งที่สองครับคือเรื่องของโทนสีเนาะ การเลือกสีจะช่วยให้เราสร้างลุคที่ลงตัวมากขึ้นนะครับ วิธีง่ายก็คือการเลือกเฉดสีนั้นก็ได้สิ่งที่สามครับคือการ layer เสื้อผ้าเนาะ จะช่วยให้เราได้ลุคที่มีมิติมากขึ้นนะครับ มีความตัวหนาตัวบางอะไรเงี้ยก็คือได้จากการทำ layer สิ่งที่สี่คือเครื่องประดับครับ จะเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยอะไรพวกนี้มันทำให้เรามีความน่าสนใจแล้วก็มีสไตล์ที่แตกต่างกันได้ ลองนึกดูก็ได้ว่าถ้าเกิดคนนั้นก็แต่งดำคนนี้ก็แต่งดำ สิ่งที่มันแตกต่างได้ระหว่างสองคนที่แต่งตัวดำก็คือพวกเครื่องประดับ เพราะว่ามันมีโอกาสยากมากที่คนสองคนนี้จะใส่เครื่องประดับแบบเดียวกันถูกไหมครับ แล้วก็สิ่งที่ห้ารองเท้าและกระเป๋าเป็นจุดที่ช่วยตกแต่งลุคและกันให้มันดู complete หรือดูสมบูรณ์มากขึ้น อ่ะ เราขอรวมสีถุงเท้าไว้ในตัวนี้ด้วยละกันเนาะ นอกจากเรื่องสไตล์แล้วนะครับ อีกข้อหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือการเลือกเสื้อผ้าควรดูที่คุณภาพของสินค้าเนาะหลายคนคิดว่าการซื้อของถูกจะช่วยประหยัดเงินแต่จริงๆแล้วอะพอเราต้องซื้อของใหม่บ่อยๆเพราะว่ามันขาดง่ายหรือว่าเสียรูปทรงเร็วอะมันก็เท่ากับว่าเราไปเสียเงินในระยะยาวมากกว่าเดิมอีกแล้วก็ยังต้องสร้างขยะให้กับโลกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นทางที่ดีก็ควรจะต้องดูสินค้าที่มีราคาที่แพงขึ้นมาหน่อยแต่ว่าให้ความทนทานแล้วก็ดูแลรักษาง่ายเนาะและนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้ครับยังไงลองเอาสิ่งที่แชร์แชร์เนี่ยไปปรับใช้ในการแต่งตัวของตัวเองดูนะครับแล้วคุณก็จะพบสไตล์ในแบบของคุณคุณเองนะฮะแต่ว่าอย่าลืมว่าสิ่งเหล่านี้มันใช้เวลาเรียนรู้พอสมควรเหมือนกันอย่างตัวผมเองก็ไม่ได้บอกว่าเป็นคนที่มีสไตล์ชัดเจนแต่เรารู้ว่าเราชอบอะไรและก็อะไรที่ไม่เข้ากับเรานะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบนะครับหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆที่เราจะเอามาพูดถึงกันในอนาคตนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของไลฟ์สไตล์สิ่งแวดล้อม minimalism เกี่ยวกับสิ่งอะไรที่มันดู positive เราก็อยากจะพูดถึงในคลิปและก็ในช่องของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ A Little Story Me ขอลาไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ